สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้หลายคนกำลังบอกว่าหุ้นสื่อไอทีวีพิธาคืออะไร ฉันไปดูในเพจพิธาแล้วฉันอยากจะรู้ แต่ฉันก็งง เพราะว่าอะไร ยาวมาก ยาวมาก ภาษากฎหมายอ่านแล้วงง มาค่ะ คุยแชทกับพรรณิการ์ค่ะ หุ้นสื่อไอทีวีพิธาทำไมคุณพิธาประกาศว่าพร้อมสู้กับการกลั่นแกล้งในครั้งนี้นะคะ เรื่องมันมีอยู่แค่นี้เองค่ะ หุ้นสื่อของพิธาเดิมไม่ใช่หุ้นสื่อจ้ะไอทีวีเป็นสื่อ เธอเกิดทันไอทีวีหรือเปล่าไอทีวีเป็นสื่อจนถึง 7 มีนาคม 2550 นะคะ แล้วนางก็โดนปิดกิจการไป นับตั้งแต่มีนาคม 2550 ไอทีวีหมดสถานะความเป็นสื่อ คุณพิธาเป็นผู้จัดการมรดกของคุณพ่อ คุณพ่อเสียชีวิตไป รับเป็นผู้จัดการมรดกมา มีหุ้นนี้อยู่ คุณพิธาก็ไม่เคยมีอยู่ในหัวสมองเลยจ้ะว่าอันนี้คือสิ่งที่จะทำให้มีปัญหา เพราะว่ามันไม่ใช่หุ้นสื่อ มันเป็นหุ้นปกตินะคะ ก็ถือต่อเนื่องมา มีการแสดงกับปปช.ตามปกติ ไม่มีอะไรปิดบัง เป็นข้อที่แบบว่าทำให้เกิดการหมกเม็ดใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าอยู่ๆเกิดพล็อตพลิก เกิดพล็อตกลับหักมุมขึ้นมา นั่นก็คือมันมีเรื่องผิดปกตินะคะ อยู่ๆหุ้น ITV ซึ่งปิดกิจการสื่อไปแล้วตั้งแต่ 2550 นางส่งงบบัญชีนะคะ โดยการแก้ประเภทธุรกิจค่ะ เดิมเนี่ยเขียนธุรกิจว่ากิจกรรมของบริษัทโฮลดิ้งที่ไม่ได้ลงทุนในธุรกิจการเงินเป็นหลัก เพราะว่ามันปิดเอาไว้เฉยๆเพื่อเคลียร์คดีสู้คดีในชั้นศาลนะคะ มันไม่ได้เป็นสื่อแล้ว แต่อยู่ดีๆ ปี 63-64 ไปเปลี่ยนประเภทธุรกิจของตัวเองค่ะ เป็นสิ่งที่เรียกว่าสื่อโทรทัศน์ และปี 65 นางเปลี่ยนอีกรอบบอกว่าเป็นสื่อโฆษณาและผลตอบแทนจากการลงทุน แต่ไม่มีรายได้จากการเป็นสื่อนะ แต่เปลี่ยนชื่อธุรกิจรอเอาไว้นะคะ และไฮไลท์พีคสุดก็คืออะไร เมษา 66 ก่อนเลือกตั้งกี่วันเธอว่ามีการพูดกันในที่ประชุมผู้ถือหุ้นและมีการบันทึกไว้ มีคนถามขึ้นมาว่ากิจการของ ITV เนี่ยมันจะสามารถดำเนินการสื่อได้หรือเปล่า เปลี่ยนกลับมาเป็นสื่อได้หรือเปล่า เธอคิดว่าเรื่องนี้มีพิรุธไหม ฉันคิดว่ามี คุณพิธาก็คิดว่ามี เขาก็เลยบอกว่าถ้าจะไม่ใช่ละ หุ้นที่ฉันถือมาตลอดโดยที่เชื่อว่ามันไม่ใช่หุ้นสื่อกำลังมีความพยายามจะทำให้มันกลายเป็นหุ้นสื่อ เพราะฉะนั้นอย่ากระนั้นเลย โอนมันออกไปเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับว่าที่นายกของเราจบ